สวัสดีครับและนี่คือเกม PUBG นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map RONDO รู้สึกจะเป็น map ทางภูมิภาคของประเทศจีนแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงภาษาจีนชัดเจน โอเค เอ้ยมีจุดพลุด้วยว่ะ มีจุดพลุด้วยเป็นไง แล้วก็มีหมีขาวด้วยนะ <laughs> โอเคเลย ตอนนี้แมปนี้เป็นยังไงวะ โอ้ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่านะ แล้วข้างบนแมปเป็นทะเลทรายอยู่นิดนึง โอเค กดติดตามเพื่อนก่อน ตามเบอร์4เหรอ ได้เลย ว่าแต่เพื่อนลงที่ไหนเนี่ย ยู่หลิน
Hello, hello.
นั่นไง กูว่าแล้วต้องเป็นคนจีนแน่ๆเลย ใช่ ไหม
Cái lồn như cái tô, hello.
คนไทยหรือวะ หรือว่าคนจีน ฮัลโหล เงียบนะ แล้วก็ไม่ตอบ เพราะ
Oh shit, what the fuck?
อะไรล่ะ
You fuck, bro.
เฮ้ย โอ้โห
Help me
โอ้โห คนเยอะนะ คนเยอะอยู่
bro ơi.
คนเยอะอยู่ คนเยอะอยู่ ลง ยู่หลิน จำไว้นะคือตรงนี้คนเยอะ หาปืนก่อนเร็ว สัตว์เอ้ย ช้าแล้วกูช้าแล้ว ไปหาที่อื่น ไปหาที่อื่น เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง มีคนวิ่งตามมา เอ้ย ตาย เฮ้ย หนี ไอ้สัตว์เอ้ย หนี หนีครับ หนี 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 หนีเลย หนีเลย ของเขิงไม่เก็บแล้วกู หนีก่อน หนีก่อน ค่อยมาเก็บเอาที่นี่ โอเค โอเค มา ลูกซองก็ยังดี เฮ้ย ไอ้นี่ที่เขาจุดพลุหรือเปล่า นี่ จุดซะเลย อ่ะ <laughs> จุดแล้วก็เพ่น วิ่งไปหาพวกดีกว่า โอเค ดีที่เอา UMP มากระสุนมัน drop เยอะ ไหน ไอ้พวกที่ยิงกูไหนมา มึงมา พร้อมละ พร้อม จะพร้อมมากบอกเลย นั่นแน่ อยากเล่นมั่ง <laughs> ไอ้ตัวนี้หรือเปล่า ไอ้ตัวนี้หรือเปล่า โดนกู ว้า ไอ้เหี้ยเอ้ยไหนวะ จะมีใครเก็บ dog tag กูไหมเนี่ย ไอ้ตัดเก็บของกูด้วย เห็นนะกูเห็นนะ เยี่ยมเลย โอ้โหรอนานกันนะเนี่ยอย่าเพิ่งไปกันเพื่อนขอไปเก็บของก่อน <coughs> ขอเก็บของก่อนนะอย่าเพิ่งไปกันนะเก็บของที่กล่องตัวเองนั่นแหละ ฮึบ นี่ โอ้ ไม่มียายกู สวย สวย เอายาก่อนแล้วกัน เข้าบ้านเดี๋ยวเว้ย โอ้ยโดนได้ยังไงกัน
Help me bro. Bro, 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 bro. Help me, help me, bro. Number three, number three. Number three. Number three. Hello.
Hey, number two, revive.
Help me, help me. Okay.
เกือบ ช่วยด้วย ยังไงก็ มีสองก็ดีมีสามก็ดีกว่ามีสองอ่ะ
Bom, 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 bom.
What the fuck?
Oh.
Oh shit, what the fuck?
<laughs> Ente, ente. Behind, behind.
ไหนวะ
N, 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 N.
Yeah, and. Hey, bro, bro.
Behind, behind, behind.
Oh shit! No.
Yo. Heal, heal.
No, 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 no. Oh shit. Not, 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 bro. Not, not, not.
เหี้ย2-1ตัวเนี่ย
Hi, hi, hi. Yeah, yeah. Hi, hi, hi.
ไอ้เหี้ยตัวเอ้ยสัตว์เอ้ย
Oh.
Nice, nice, nice.
เฮ้ย เฮ้ย ของดีเจอแล้ว อุ้ยจะเจอไปครับ มอไซค์ลุยเลย ไปลุย เฮ้ยสะพาน สะพานนี้มัน ฮึบ วู้ฮู้ เออ แจ๋ว แม่ ต้องหาน้ำมันเก็บหน่อยนะมั้งอย่างนี้ หาเมืองเลยหาเมืองเลยเอาเป็นเมืองซ้ายมือเมืองไม่ใช่เมือง เป็นบ้านเล็กๆก็ได้ มันต้องมีน้ำมันเก็บตุนไว้กันบ้างแหละ ปึ๊บ ไม่มีคนหรอกแถวเนี้ย โอเค เอาใครลงมาทำไมตรงนี้เนี่ย ไปไหนวะ <laughs> น่าเสียดายนะเพิ่งกลับมาก็ตุยซะแล้ว <laughs> น่าสงสารรีบไปดีกว่าผมกำลังจะบีบเปิดแมปแผนที่ ชิบหายมีทางข้าม กูต้องทิ้งรถหรือวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนตรงนู้นมีเนินอาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ตรงนี้ นี่ เป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ ก็เหี้ยแล้ว เฮ้ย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 ไปต่อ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 เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ ไปได้ ไปได้ยังไงวะ เหี้ยเฮ้ยขับรถในน้ำได้ด้วยเหรอ โคตรเจ๋ง โอ้ยิงกันยับเลยนะยิงกันยับเลยนะไม่สนครับไม่สนโนสนโนแก ขับรถอย่างเดียวด่านนี้ ไม่มีเนินเลยเนินแบบ มันชันมันไม่ชันน่ะ เราต้องการเนินชันๆเพื่อตีลังกาสัก 4-5 รอบ ซึ่ง เนินแถวนี้เราอยู่ยอดเขานี่หว่า ฮึบ เบรกก่อนดีนะดูทำเลก่อน ทุกคนเหลือเยอะนะโอ้ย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  ไหนไหนโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจอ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 ไม่โดนยิงไม่แม่นว้ายกากกาก <laughs> ไปครับไปครับไปต่อไปต่อเฮ้ย ไปที่อื่นแล้วกันตรงนี้มีคน <laughs> อันตรายเฮ้ยเจอเนินแล้ว นี่แหละ เราต้องไปทางนี้ก่อนนะ เดี๋ยวข้ามถนนไป แถวนี้คงไม่มีคนหรอกมั้ง ฟึบ โอ้ยไอ้เหี้ยมีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยจะหยุดจะหยุด ไอ้แถวนี้มีคนว้าย ไม่มีก็เหี้ยแล้ว โอเค ไป รถใครมาขวางทางวะนี่ นี่นี่นี่เลยนี่เลยโอ้ย ไม่กลัวไม่กลัวซิกแซกซอกแซก ตึกตักตุ๊บไม่โดนไม่แม่นกากว้าว ไม่โดนโว้ย ไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแวะกินยาหน่อยแวะกินยาหน่อย แวะเติมยาหน่อยเชี่ยเจ็บ ดีนะบ้านนี้ไม่มีคน เกือบตุยแล้วกู ไปครับได้เวลาไปบู๊ต่อ ฮะ ไปเฮ้ยแต่เนินไปคิดมันว่ะ นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ มาดิวะ วัวที่ไหนอะ มาดิวะมาดิวะ ฮึบฮึบ วู้ฮู้เอ้ยตีไม่ได้ <laughs> ยิงก็ไม่โดนกากเอ้ย <laughs> มันกูแหละทีนี้ ไปครับไปใหม่ไปใหม่มาดิมาดิ เอาวะล่ะเอาวะล่ะนี่ มาดิ มาดิ ข้ามหลังคาเลยฮึบไอ้เหี้ยแล้วไป เหี้ยเออ มันติดกับแพง